Baby, baby. ขอบคุณนี่ได้ขอบคุณท่านนะครับ
ยาวนะเนี่ยโอเคนะ เดี๋ยวผมไม่ได้เป็น Ready มาแล้วครับโอ้โหครับพีระครับมาติดติดนะ เอาเลยวิ่งหนีหลอนแล้วลงไปแล้วเร็วลุกลุกลุกเร็ว
เก่งมากครับเก่งมากเก่งมากลูกเก่งมากไปเลยครับ
รุ่น10 ขวบนะครับ คันแรกนะครับผม นี่น้องยายาอันเดีย ได้ไลฟ์มา น้องซาบี
ไปแล้วครับไปแล้ว
พูดเลยฟัน
ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไม่ไปแล้วครับ
ช็อตได้ครับ
3ครับ
3 ขวบนะครับนี่น้องซาบี แล้ว
ก็ไปแล้วครับโอ้โหน้องอาริสน้องอาดัมน้องอานีฟครับไปแล้วครับ
ครับน้องไดยาน นะ รุ่นบางอีกกี่รุ่น รุ่นนี้ครับปุ๊บแข่งปั๊บเลยมาดีนะครับมา อินนำมันเอา ปีโอน้อง
ไป
ไปครับโรดิโอน้องอัญญาน้อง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 
เร็วหน่อยครับเร็วหน่อยอัญญาเร็วเก่งมากเลยลูก โอ้โหเก่งมากเลยอ่ะ นู่นทางนู้นครับลูกทางนู้น ยัง
เอาแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้โห อนิชาออกตัวได้แบบพุ่งทะยานเหลือเกินครับ อนิชาลงไปแล้วครับ เอาลุกเลยครับ ลุกเลย ยังมันอยู่ครับตอนนี้ อนิชายังไง โอ้โห ลงแล้วก็ยังเป็นผู้นำมาที่สาม และก็ที่สี่ครับ เอาเลยนะครับ
โดนแซงแล้วเนี่ย โดนแซงแล้วเนี่ย โดนแซงแล้วเนี่ย
Ready.
ไป
ไปเลยครับ โอ้โห ดูครับ โค้ช โค้ช
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์นะครับ ขอต้อนรับทุกๆ ท่านนะครับ สมาชิกกลุ่มนะครับปัตตานีบาลานไบค์นะครับ เครือข่ายนะครับ ที่มาจากต่างอำเภอนะครับ
สีสันสดใส พาไปสำรวจโลกใต้ฟ้าคราม ปัตตานี Balance Bike ขี่ไปไม่กลัว สร้างสมดุลใจ ให้เราทำได้ หนูน้อยขาไทยชายแดนใต้ โลกกว้างใหญ่ เด็กๆ ยิ้มได้ รวมใจไปด้วยกัน ขี่ไปในสวน สัมผัสกลิ่นดอกไม้ เห็นเพื่อนๆ ข้างทาง ยิ้มให้กัน ทุกๆ วันคือวันใหม่ สนุกเต็มที่ ขี่จักรยานขาไทย ร่วมสร้างความฝัน ปัตตานี Balance Bike ขี่ไปไม่กลัว สร้างสมดุลใจ ให้เราทำได้ หนูน้อยขาไทยชายแดนใต้ โลกกว้างใหญ่ เด็กๆ ยิ้มได้ รวมใจไปด้วยกัน ในทุกการล้ม จะลุกขึ้นใหม่ เพื่อนๆ อยู่เคียงข้างไม่เหงาใจ จักรยานขาไทยพาเราไป สำรวจโลกใหม่พร้อมกันทุกวัน ปัตตานี Balance
น้องในสนามต่อทางกลุ่มภูเก็ตว่าเราขอจอยได้ไหม กับพี่เฟรมไม่มีอะไรเลย มีแค่ล้อกับเฟรม เหมือนกับเรากำลังตอกเสาเข็มให้กับเขานะครับ เรากำลังตอกเสาเข็มให้กับเขา แล้วอนาคตนะครับ พอเขา พอเขามีพัฒนาทางด้านร่างกายจิตใจและอารมณ์แล้วนะร่างกายเขาก็จะสุขภาพแข็งแรง ซึ่งเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วก็จะมีมันจะเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์การกีฬา 5 ตัวที่มี ระบบไหลเวียนโลหิต ระบบกล้ามเนื้อ ระบบ หัวใจนะครับ พวกนี้จะสำคัญกับเด็กๆในการเจริญเติบโตไปข้างหน้ามาก
เอ๊ะเรากำลังหาอยู่ว่าอะไรกิจกรรมอะไรที่มันตอบโจทย์กับส่งเสริมพัฒนาการให้กับลูกเราอะไรอย่างเงี้ย พอมานั่งดูโอจักรยานเนาะมันได้ทั้งกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ มันได้การเข้าสังคม มันได้เรื่องของจิตใจภายในนะครับ มันได้เรื่องของภาษา แล้วก็มันได้เรื่องของการสื่อสาร ทีเนี้ยมันได้5ด้านหมดเลยอะแล้วมันเหมือนในหนังสือมันมีครบในหนังสือ DSPM เนี่ยก็เลยคิดว่า ถ้าเราอยากให้ลูกเราเนี่ยเติบโตแล้วก็สมวัยเนี่ย เราเองในฐานะที่เป็นคุณพ่อหรือคุณแม่เนี่ยต้องส่งเสริมเขา
ชอบอย่างหนึ่งก็คือที่ในหนังสือเล่มนึงเขาบอกว่าเขาเรียกว่าเครดิตความสัมพันธ์ระหว่างพ่อคุณพ่อคุณแม่กับลูก ซึ่งมัน มีช่วงเวลาหนึ่งคือช่วงเวลา แรกเกิดจะถึง7 ขวบ คุณมีเวลา7 ขวบเท่านั้นแหละที่คุณสามารถสร้างสัมพันธ์สร้างเครดิตความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับลูกได้ เมื่อถึง7 ขวบ ลูกจะไม่ต้องการคุณแล้วลูกจะมีสังคมสังคมหนึ่งก็คือสังคมเพื่อน แต่ว่า เมื่อไหร่ก็ตามคุณมีเครดิตความสำคัญความสัมพันธ์ตรงนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกออกไปหาเพื่อน ลูกมีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อการทำอะไรผิดพลาดนะครับ ลูกจะกลับมา มองคุณเสมอนึกออกไหมครับ กลับมามองคุณเสมอและกลับจะนึกถึงคุณเสมอ ความสัมพันธ์ตรงนี้ทำให้ลูกยับยั้งชั่งใจ แล้วก็คิดไตร่ตรอง แล้วก็สามารถประเมินถึง คือคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ก่อนที่จะล้ำเส้นเข้าไปใช่ไหมครับ
ไปก็คือเหมือนตอนกลับมาปัตตานีใหม่ๆเหมือนยังไม่ได้มีเพื่อนมีสังคม ก็เลยคิดว่าอยากหาเพื่อนเล่น ขาไถแล้วบังเอิญเจอกลุ่มปัตตานีบาลานซ์ไบค์ค่ะแล้วได้เข้าไปร่วม ก็รู้สึกว่าโชคดีที่ได้มาเจอกลุ่มนี้เพราะคิดว่า ได้อะไรมากกว่า การแข่งขันกีฬาค่ะ ได้ทำอะไรร่วมกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในเรื่องต่างๆค่ะ ระหว่างผู้ปกครอง
Balance Bike
ช่วยเหลือเพื่อนด้วยนะครับ ผมว่าอันนี้ก็คือมันเป็น benefit เนาะมันเป็นจุดดีมากกว่าชัยชนะนะครับที่เราได้รับ แล้วก็รวมถึงเองเขาเรียกว่าทางผู้ปกครองเองเนาะเหมือนผมมาจากต่างจังหวัดนะครับ ก็ได้รู้จักหลาย ๆ ท่านมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณทีมปัตตานีบาลานไนะครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆ เหล่านี้ขึ้นครับ
ทีนี้พอเห็นรวมตัวรวมกลุ่มกันเยอะๆ เนี่ย มันดูแบบเหมือน community เล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คิดว่าโอเค ถ้าเราให้ลูกไปอยู่ในชุมชนแบบเนี้ย ลูกจะได้อะไรมากกว่าทักษะแน่นอน ก็เลยลองส่งน้องไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เห็นพัฒนาการของน้องเรื่อยๆ
ชายแดนใต้โลกกว้างใหญ่ เด็กๆ ยิ้มได้ รวมใจไปด้วยกัน